หนูน้อยบอกหน่อยครับ บอกบอกบอก
บอกเลขก่อนบอกเลขก่อน
บอกเลขนี้ด้วยบอกหวยหน่อยนะครับ น้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องนะโมค่ะ
น้องนะโม กี่ขวบแล้วเนี่ย
สองขวบกว่าค่ะ
สองขวบบ่เพิ่งเคยเพิ่ง
บอกเลขคือดูคือหยังวะจงกันดีก็มาหารเลขคือดูคือหยังวะจงกันดีก็มาหาร
ฮะ เพิ่งเคยเพิ่ง ฮะ บอกเลขทุกรู้เตี่ยน้องนะโม
ดู
เอางวดมันบอกตัวไหน
อุ้ยงวดมาหันสองเก่าแห่งถือหลาย
สองเก้านะ
อืมถือหลาย
อ๋องวดงวดนี้เพิ่นบอกบอกยัง
วันนี้บ่บอก
เอา
ว่าท่านบอกเลย
เอาบอกไปบอกไปเอาดูน้องนะโมบอกหน่อยครับ
เลขออกอะไรนะอ่ะ
น้องนะโมบอกหน่อยฮะ บอกเลยนะ
ไหว้สวยๆก่อนไหว้สวยๆก่อน
เอาบายเอาอันนี้เอามาดิจ้า
ได้ด้วยจ้ะแม่แม่เด้อมาลัยพร้อมธูปเทียนยี่สิบบาท
เอาน้องนะโมบอกหน่อยครับ
บอกเลข
พร้อมน้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยได้นะคะ
บอกเลขตาหน่อยครับ
มาบอกตาหน่อยแล้ว
ลอตเตอรี่ได้ตัวไหนหยิบเอาได้นะคะ
ตัวไหนครับน้องนะโม
หนึ่งใบสองใบสามใบแม่เลือกให้ชัดแม่
ป้องได้ยังหก สอง
หืม
แปดล้านสิบสอง
ศูนย์
อ๋อ
ล้านหกล้านมีให้นะคะ
อะ ตัวไหนครับ
เอารางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
เอาบอกดิบอกดิ
อันน่ารักจังเลย
กลับไปบ้านได้นะคะเฮงๆปังๆนะจ๊ะ
น้องนะโมน่ารักจังเลย ตัวไหนนะ
ไปหาซื้อเลขอุทุมพรก่อนทางนี้บ่มี
อ้าวสามสิบล้านก็มาแล้วเนาะมองไม่เห็นขอโทษ
อืม
เบิด
เด้อเพิ่งหลวงเพิ่งเห็น
เพิ่นบอก ถืออยู่เรื่อยมาครับ อืม
เรื่อย แต่ประหารเอาออกทูทูบว่าสิบอก แบ่งปันกับเจ้าอยู่แต่ประหารบอกมันไข่ดู
อืม เด้อ อืม
กันมันบอกถือปั๊บมันไข่ต้องพาไปวัดเลย
เด้อ เด้อแม่มาตั้งพี่ครับหลบรถเนี่ยอันตราย หลบรถหลบรถ เอาน้องนะโมบอกหน่อยครับ เร็ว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 บอกหน่อยเร็วตัวไหน
บอกเลขก่อนนะ
ตัวไหนตัวไหน ฮะ อะไรนะตัวไหนนะ ตัวไหนตัวไหน ตัวไหน อุ้ย จะบอกไหมเนาะ
งวดบางหันบอกสองตัวเดียว
จะบอกตัวไหนเนาะเนาะ
เดี๋ยวบอกเลขก่อนแม่นๆนอนแล้ว
ฮะ ฮะ จะบอกตัวไหนเนาะนี่เนาะ
อุ้ย
หืม
สองเก้าอีกแล้ว
เอาแล้วจะสองเก้าใช่เนาะ จะออกจริงไหมสองเก้าเนี่ยออกไหม ออกไหม
แล้วออกไปสาธุ
ฮะ
มันมาก่อนนะออกมา
ฮะ อ่าสาธุเอา สองเก้าว่างั้น ฮะจะบอกบ่อยแท้สองเก้านี่ไหมออกบ่อยไหม อ้าวสองเก้าสองหก จับปิงปองหรือยัง ฮะ ฮะ
อมยาอม
จับปิงปองไหม น้องนะโมนะครับ
เอ้ย จับเป็นฟองออกมาแล้ว
เนี่ยจับเพิ่นจับได้ตัวใดแล้วครับ
ได้หก ได้หกสองศูนย์
ได้หกสองศูนย์
แต่บ่มีลองไปหาซื้ออยู่ซีเกตอุทุมพร
โอ้ เอา น้องนะโมนะครับเพิ่น ไปขอกับแม่ฮันนี่แล้วเพิ่นไปจับปิงปองได้หกสองศูนย์เมื่อกี้เพิ่นบอก สองเก้านะครับเนาะ ตัวไหนเว้ยเว้ยเว้ยสองเก้าใช่ไหม ถูกไหมสองเก้าถูกไหม ถูกไหมสองเก้าถูกไหม ถูกไหมครับ
ก็ถูก
<laughs> ถูก หกสองศูนย์กับสองเก้าเลยเนี่ยน้องนโมบอกนะ อ่า
ฮะ
<coughs> หกสองเก้ากับสองศูนย์ อ่าคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับหกสองเก้า เอ้ยหกสองศูนย์กับสองเก้า หกสองศูนย์เด้อกับสองเก้า bye bye อ่าน้องบอกแล้วนะครับ น้องนะโม bye bye ไปแล้วนะครับ เพิ่นจับปิงปองให้หกสองศูนย์แล้วเพิ่นบอกสองเก้านะครับเนาะ ครับเมื่อกี้นะครับของน้องนะโมนะครับ จับปิงปองให้หกสองศูนย์ แล้วก็ สองเก้า
แม่ได้เลขอะไรแม่ ได้เลขอะไร
หกสองศูนย์กับสองเก้าเด้อนะครับน้องนะโม
คุณค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
นะครับจับให้นะครับ
มื้อนี้ได้จะสื่อดีๆนะแม่เด้อเอาเงินล้านเงินแสนกลับไปบ้านนะแม่เด้อ
ครับ อืมเออ สองศูนย์สองเก้าเนาะ
สิเอาเอาน้องเพิ่นก็ได้เด้อจ้ะนี่น้องเรียกลูกค้าหน่อยบอกเพื่อนหน่อยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ไม่แน่เด้อ นะครับ
บอกเพื่อนเอากี่ชุดบอกได้นะคะ
นะ
น้องเพิ่นจัดให้
แปดล้านไปแล้วสิบแปด
โอ้
อ่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ล้าน
แม่เอาได้นะคะ บอกหน่อยจ้ะลูกหลานจัดให้นะคะ
ว้าวนะครับ
พร้อมธูปพร้อมเทียนจ้ะ
อ่า สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีนะครับ ผมสวัสดีเอฟซีนะครับเอฟซีทุกคนกับช้าง
ค่ะพร้อมธูปพร้อมเทียนจะมีให้นะแม่
อันนี้ว่าเป็นเสียงคนกับช้างเด้อนี่ครับ
เป็นไทยอยากชุด ยี่สิบบาทพร้อมมาลัยได้นะแม่พร้อมมาลัยถ้าเป็นชุดห้าสิบบาทเอาได้นะคะแม่
มันๆนะครับเด้อ มันๆนะครับ ครับมันมันๆนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือว่า นะครับ TikTok นะครับ แล้วก็ ทางช่อง YouTube นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คนกับช้าง ออนซอนถิ่นอีสานนะครับ โอ้ถือกล้องพี่น้องเลย สองไม้สองมือ ถือหลายม้อกล้องพี่น้องเลย แน่นมากเลยครับพี่น้องนะครับ แน่นมากเลย นะครับผู้คนแน่นมากเลย ขนาดเป็นวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นวันที่สิบสาม นะครับ ใครมาช้ารับรองครับ ไม่มีที่ยืน นะครับ มาช้าไม่มีที่ยืน ไม่มีที่จอดรถนะครับ วันที่สิบสาม ครับวันที่สิบสามนะครับ ผมไม่มีที่ยืนไม่มีที่จอดรถแน่นอนนะครับ หกสองศูนย์กับ สองเก้า แม่แล้วตัวไหนครับ
ได้ตัวที่ไป
หืม
จับเมื่อกี้นี่เห็นไหม
อ้าวหกสองหก
ขอขอเพิ่นบัดนี้มามาหาในนี่ก็ได้เพิ่นให้เลยว่าหัน
ขอเพิ่นบ่ อืมอ่ะมันๆนะครับผม
ไปบอกเพิ่นก็ว่าได้แล้วมันมา
หกสองหกนะครับ แม่ได้แล้วเด้อนี่หกสองหก ตรงกับน้องนะโมเลยนะครับ น้องนะโมบอก หก สองศูนย์กับสองเก้า แม่ได้หกสองหกนะครับ สำหรับนะครับตัวเลขนะครับผู้คนเดินมานะครับ มาขอโชคขอลาภส่วนมากจะจับได้ เก้าศูนย์เจ็ดกับสองหกกันเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวมามารอมารอน้องอุ๋งอิงทีหนึ่ง
ศูนย์อ่า ใช่นะครับ
ว่าน้องอิงจะจับให้ตัวไหน
ครับรอลุ้นกันวันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสามน้องอุ๋งอิงมาจับเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ เต็มเลยเนาะเรา เรามาขวางทางเพิ่นอืม แล้วเพิ่นสิให้ มาแต่ใสครับมาแต่ใส มาแต่ใสคุณแม่
แต่ว่าหินค่ะ
มาแต่วังหิน วังหินวังหินสีเกตนี่เนาะเอา พี่น้องเพิ่นมาจากวังหินเด้อนี่ครับพี่น้อง หกสองศูนย์ อ่ะ เพิ่นก็มี สีเพิ่นก็สูตรชาดีแท้ นี่แล้ว อืมนี่แล้วแม่ฮะนี่สีนี่แหละแดงครึ่งนี่แหละนี่ อืม อืม ฮะ อ่า
เอาอะไรนะคะ คุณบอกได้นะคะ น้ำแดงน้ำเปล่ามาอะไรค่ะเอาได้นะคะอะไรแดงๆก็มีนะคะคุณ อะไรแดงๆก็มีนะคะเอาได้นะคะบอกได้นะคะ น้ำแดงน้ำเปล่ามาอะไรได้นะคะ บอกได้นะคะ เขาไหว้ได้นะคะ บอกได้นะจ๊ะ ตัวไหนหยิบได้นะคะ
เกิดว่าเป็นน้ำเปล่าน้ำแดงพวงมาลัยจะชุดละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ
เราพูดแล้วจอบต้อง
อืม ให้ ก็แต่ใจพูดใช่ไหมก็ต้องต้องออกกล้องให้หน่อยเขายังไม่ได้ออกเลยเนาะ อืม
เอาได้นะคะ
อืม
น้ำแดงน้ำเปล่าอะไรจ้ะ ปลา
มาจากไหนกันเนาะ มาจากไหนกันครับ <laughs> มาจากไหนกันครับ
เอาได้นะคะเลือกได้ค่ะ
ไป เปิดมาขอโชคขอลาภ ขายดีไหมครับ
ค่ะขายดีค่ะ
อ้าวไม่ได้ขายพวงมาลัยเหรอ
แหมแหมมุก
<laughs> ขายพวงมาลัยดีเลยไม่ใช่ขายดีนะ
ขายสงสารแม่ จ้า
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ นะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับผม
เชิญนะคะเชิญนะคะทุกคน
เชิญนะครับเชิญนะครับยังมาได้เหมือนเดิมนะครับมามาได้นะครับ นะครับมาก็จะเจอแม่นี่แม่ประนอมในคนแรกเลยนะครับ นะครับเสียงเจ้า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 อยู่หน้าศาลนี่นะครับผม นะครับ
เมื่อกี้นี่ก็ยังจับได้หกสองสองหกนะยายเพิ่งให้จับให้ที่
นะ คนได้คนได้เยอะแน่นะสองหกหกสองเนี่ยคนจับได้เยอะนะ หกสองสองหกคนจับได้เยอะ
บอกได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยเดินมากับน้องกันได้นะด้านนี้สวยๆจ้ะเอาได้นะต้องไหว้ตรงนี้จ้ะ
คุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ จดไว้เลยนะครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเจ็ดกับสองหกนะครับ คนที่จับกันได้เยอะนะครับศูนย์เก้าเจ็ดกับสองหกนะครับ นะครับ ไม่เห็น ออกจากตัวเมืองครับประมาณสิบกิโลนะครับออกจากตัวเมืองประมาณสิบกิโล นะครับ ศาลแม่ฮันนี่นะครับ เลยเลยศูนย์ฮิโน่มานิดนึงนะครับ อยู่ด้านขวามือเด้อนะครับ ทุกคนจะเดินทางมานะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ